สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับ เช้าวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับผม วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆนะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านแม่น้อยตำบลบอกว่าอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครอีกเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาบรรยากาศครับ วันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับ ควายที่คุณแม่เลี้ยงไว้นี่นะครับ ก็ได้คลอดลูกไปได้ลูกสาวมาตัวหนึ่งนะครับได้ดูบรรยากาศกันครับผม ครับเช้าวันนี้อากาศครึ้มๆนะครับผมก็เป็นวันที่เช้าวันที่ 4 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับ วันนี้ได้อยู่บ้านนอกคอกนาแห่งนี้นะครับ ก็ควายตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณแม่เลี้ยงไว้นี่จากจำนวน 3 ตัวนะครับ ก็ได้คลอดลูกน้อยออกมาแล้วนะครับ ผมตัวหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ ผม ก็ได้เป็นตัวเมียนะครับ ผมก็สุขภาพแข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ผมนี่คุณแม่ก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ก็ถือว่าได้สมาชิกเพิ่มมาอีกเป็นตัวที่ 4 ครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้น้องเป็นตัวเมียครับ แข็งแรงครับน่ารักครับผมครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะโอเค ดูลูกให้ดีล่ะโอเคตอนนี้กำลังห่วงลูกอยู่ครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าเขาคลอดกลางคืนนะครับ ตื่นเช้ามาค่อยเจอครับผม ก็มาดีเห็นพอดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ที่เคยทำนานะครับจำเป็นต้องมีสัตว์เลี้ยงไว้นะครับ ตามบรรพบุรุษที่เคยทำมานะครับ ก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงไว้ก็คือควายนะครับแต่ไม่มีขาดเลยนะครับ ก็เลี้ยงไว้เพราะว่ามีหญ้ามีทุ่งหญ้าทุ่งนานะครับ ก็ให้ควายได้กินหญ้านะครับ แล้วก็ได้สมาชิกเพิ่มนะครับ ตัวน้อยๆครับผม นี่คุณแม่ก็กำลังทำความสะอาดคอกให้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ต้องมาทำป้องกันยุงให้แหละครับ ตัวน้อยๆนี่ครับผม ตอนนี้รกเขาก็ออกเรียบร้อยแล้วครับผม ก็อุดมสมบูรณ์ครับ ก็ถือว่า สุขภาพแข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมนี่ครับมาดูคุณน้าผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาคัดแยกนะครับ ก็ถือว่าเป็นรกควายนะครับผมก็เป็นอาหารชั้นเลิศชนิดหนึ่งนะครับ ตามประเพณีที่เคยอีสานนะครับ ประเพณีอีสานที่เคยอยู่นะเขาก็รับประทานได้นะครับผมนี่ครับ ถ้าเป็นในท้องตลาดก็ราคาแพงพอสมควรนะครับตอนนี้อุดมสมบูรณ์ดีครับ ก็จะเป็นรกควายนะครับผม เช้าวันนี้อากาศครึ้มๆครับ ก็ฝนตกปล่อยๆแหละครับเลิกงามยามดีครับ ได้สมาชิกตัวน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ก็ใกล้ๆคอกควายนี่นะครับคอกควายนี่นะครับ ก็จะมีสวนกล้วยนะครับมะละกอนะครับผม ก็จะมีมะละกอนะครับ นี่กำลังดกเลยนะครับ ก็อยู่ที่นาที่บ้านผมนี่แหละครับ ที่บ้านนอกคอกนาของผมนี่แหละครับ ก็ถือว่ามีความสุขกายสุขใจดีครับ วันนี้ฝนตก อากาศเย็นสบายดีมากครับ อุณหภูมิอากาศดีครับ ร่มรื่นครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ครับก็คือข้างๆคอกควายนี่แหละครับ หลังจากฝนตกก็ อากาศชุ่มชื่นครับ มีต้นกล้วยนะครับผม ตามวิถีชีวิตชาวนาบ้านนอกเนี่ยนะครับ เมื่อฝนตกลงมาน้ำก็คือชีวิตครับ ก็จะทำให้มีความสุขกายสุขใจดีครับผม นี่ครับมาดูคุณแม่ต่อครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ คุณแม่ก็กำลังทำความสะอาดครับ ที่แฉะๆตรงที่มีขี้ควายนี่นะครับ คุณแม่ก็จะทำให้แห้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกตัวน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ได้ตัวเมียครับ ได้ลูกสาวเพิ่มครับ ได้ลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับมาดูบรรยากาศนะครับ ก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ที่อยู่สวนข้างๆคอกควายนี่นะครับผม ก็เป็น
ของเขามาต้องนอนอะไรบ้าง
ความสุข ของที่อยู่บ้านนอกคอกนาครับผม มาดูบรรยากาศตอนหน้าฝนกันครับนี่ครับ
มันหัว
นี่ก็อยู่ในบ้านนะครับ
เคยขึ้น
อันนี้ก็เป็นถนนนะครับผม นี่ครับก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ
เนื้อนะเคยขึ้นอย่าขึ้น มองเอกขึ้น
เนี่ยคุณแม่บอกว่าหลังคารั่วครับก็
นะฮันกะหัว
เดี๋ยวค่อยๆมาปรับปรุงนะครับผมอันนี้ก็เป็นรางให้หญ้าเพ
ทางนี้ก็หัว
ราะว่าตอนที่เขาคลอดลูกแล้วคงไม่ให้ออกไปข้างนอกครับ ก็คือให้กินอาหารอยู่ตรงนี้อาจจะตัดหญ้านะครับ หาหญ้าอะไรให้มาให้เขากินอยู่ตรงคอกนี้นะครับ ให้เลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้ครับ ก็ต้องปรับปรุงใหม่ครับนี่ครับ สำหรับคอกควายสำหรับสมาชิกตัวน้อยตัวใหม่นะครับ ไอ้ที่เปียกๆแฉะๆตรงนี้ต้องทำให้แห้งหมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับ อากาศจะชื้นหน่อยครับผม ก็วันนี้มาถ่ายให้ดูครับ ด้วยความยินดีของสมาชิกตัวน้อยครับผม ที่อยู่บ้านแม่น้อยแห่งนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับข้างคอกควายคอกไก่ของคุณแม่นะครับผม ตอนนี้คุณแม่กำลังทำความสะอาดใหญ่เลย
แม่มันชื่ออีทับมาแน่มัน
ไอ้ช่างชื่ออะไรดี
สู
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ทับเลย
ฮะ แม่กำลังตั้งชื่อให้เขา นี่ครับ แม่ชื่ออะไรนะ แม่ชื่อซับก็บอก นี่ครับก็ออกเองตามธรรมชาติไม่มีใครรู้เลยนะครับนี่ครับออกกลางคืนครับผม ตื่นขึ้นมาก็เจอแล้ว น้องๆแข็งแรงดีครับ นี่ครับก็จะมีทั้งไก่ทั้งอะไรนะครับ คุณแม่เขาเลี้ยงไว้ครับ ที่บ้านจะกว้างนิดหนึ่งจะโล่งนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้อากาศดีมากครับ ฝนตกปรอยๆแต่เช้าเลยนะครับผม ดูกิจกรรมของคุณแม่ต่อครับตอนนี้ก็เป็นคอกไก่นะครับคอกควายเนี่ยนะครับ คุณแม่ก็จะทำความสะอาดนะครับผมก็ตรงที่มันแฉะๆนี่ คุณแม่ก็จะ ทำเองนะครับ ก็จะทำให้คอกควายมันไม่มีความชื้นแฉะแล้วนะครับ เนื่องจากมีสมาชิกตัวน้อยน่ารักตัวนี้นะครับ จะเรียกชื่ออะไรดีนะ เอาน้องขวัญข้าวดีไหมครับ นี่ครับร่างกายแข็งแรงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากครับผม ก็ถือว่าด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งของคุณแม่นะครับ กับทุกคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ได้สมาชิกตัวน้อยเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม บรรยากาศวันนี้อากาศเย็นสดชื่นครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับผม นี่ครับคุณแม่ก็กำลังทำกิจกรรมของเขาอยู่ครับ คุณแม่อยู่นะครับตอนนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่ามาแสดงความยินดีกับ น้องควายนะครับ ตัวน้อยครับผมวันนี้ครับ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาครับ วันนี้คงไม่ได้ออกไปนาแหละครับ ตอนนี้ครับก็มาดูควายกันก่อนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ